สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผาพันธุกรรมขอบแอนแน่นพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดราศี สิงห์นะครับผมในเดือนสิงหาคมพ.ศ. 2565 ก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับจับไพ่4ใบเพื่อความละเอียดอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ไพ่ใบนี้นะครับผมเป็นไพ่ตัวตนของชาวราศีสิงห์ดวงพื้นดวงของชาวราศีสิงห์แล้วก็อดีตที่ผ่านมาว่าเป็นอย่างไรโดยที่ผ่านมาไม่นานนะครับผมก็อาจจะประมาณเดือน2เดือนหรือว่าที่ผ่านมาไม่นานก็คร่าวๆนะครับผม จะบอกว่าไพ่ใบนี้ตัวตนเป็นอย่างไรดวงพื้นดวงเป็นอย่างไรผมจะบอกว่า ราศีสิงห์เป็นคนเก่งมีความสามารถสูงแล้วก็ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกได้ถึงว่าเป็นคนที่ค่อนข้างดื้อรั้นด้วย บ่งบอกว่าเอาชื่อเสียงตัวเองเป็นที่ตั้ง ชื่อเสียงในที่นี้คุณต้องฟังก่อนว่าคืออะไร ผมจะว่าบางคนรักเกียรติยศรักศักดิ์ศรี บางคนนะอันนี้ขอพูดตรงๆนะราศีสิงห์อาจจะไม่ใช่ทุกคนแต่บางคนที่รักชื่อเสียงรักเกียรติยศมากๆบางคนหน้าใหญ่ หน้าใหญ่ในที่นี้ก็คือบางคนอาจจะมีเงินทองมากมายบางคนน่าจะมีเงินทองมากมายแต่ผมจะบอกว่าเขาเหล่านั้นไม่เห็นเงินทองเป็นสำคัญบางทีอาจจะรักชื่อเสียงมากกว่าเงินทองรักเกียรติยศชื่อเสียงยอมเสียเกียรติไม่ได้ ก็คือต้องเขาเรียกว่า แบบเกียรติไว้ก่อนอะ เกียรติไว้ก่อนเงินทองทีหลัง ชอบเปย์เพื่อนหรือว่าบางทีเพื่อนบอกว่าเฮ้ยถ้าเพื่อนเดือดร้อนมีเสียผลประโยชน์จะต้องเข้าเอาตัวไปแลกเอาตัวไปช่วยเหลือ ที่ช่วยได้นะหรือบางคนถ้าราศีสิงห์มีเขาเรียกว่าหมายถึงว่า มีพลังจัดๆเขาเรียกว่าพลังของสิงห์จัดๆเพราะดาวอาทิตย์มันเป็นดาวแบบดาวใหญ่อยู่แล้วเป็นดาวที่มีพลังพลานุภาพมากผมจะบอกว่าราศีสิงห์มีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำเป็นดาวประจำเรือนเป็นดาวคุ้มครองเป็นดาวที่ช่วยส่งเสริมเกื้อหนุนเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์เป็นดาวที่มีพลังมาก ผมจะบอกว่าบางคนก็บอกว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาลสมัยก่อนก็พูดอย่างนี้แต่พอปรากฏนักวิทยาศาสตร์เข้ามาพิสูจน์แล้วว่าดวงอาทิตย์ต่างหากที่เป็นศูนย์กลางของจักรวาล เพราะฉะนั้นถามว่าบริวารทั้งหมดก็คือดาวศุกร์ดาวอังคารดาวโลกอะไรเงี้ยมันต้องมา เนี่ยวนล้อมรอบดวงอาทิตย์เพราะฉะนั้นถามว่าเขาจึงเป็นดาวผู้ปกครอง ดาวผู้ปกครองในที่นี้หมายถึงดาวอาทิตย์เนี่ยจะต้องเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ถามว่าสิ่งที่เขามีคือคนเก่งคนมีความสามารถส่วนใหญ่ราศีสิงห์เนี่ยมักจะเป็นได้เป็นผู้ปกครองได้เป็นผู้มีอำนาจแล้วก็ทำงานใหญ่ๆ Import Export เกี่ยวกับศิลปะถ้าคุณเป็นดาราเป็นศิลปินหรือเป็นคนที่ชอบสะสมงานศิลปะคุณไม่ได้เป็นคนที่กระจอกกระจอกหรอกครับคุณจะบอกว่าอาชีพที่เหมาะสมกับชาวราศีสิงห์คืออาชีพที่เป็นผู้นำเป็นข้าราชการระดับสูงเป็นนักการเมืองหรือถ้าคุณเป็นศิลปินอาจจะเป็นนักวาดภาพเป็นดาราเป็นใครก็ตามที่ทำงานเกี่ยวกับวงการศิลปะศิลปินคุณได้เป็นใหญ่ครับหรือทำเป็นนักธุรกิจ เป็น CEO เป็นใครก็ตาม คุณต้องอยู่ในวงการระดับสูง หรือเป็นคนใหญ่คนโต ถ้าเป็นนักการเมืองก็ต้องมีชื่อเสียง แต่ถึงยังไงเป็นนักการเมืองสำหรับชาวราศีสิงห์ก็เป็นอาชีพที่เหมาะสมมาก ทำงานที่ต้องใช้ทักษะความสามารถสูง ติดต่อพบปะคนยิ่งใหญ่คนที่มากความสามารถ ส่วนใหญ่แล้วถ้าราศีสิงห์ผมแนะนำนะ ไม่ดื้อฟังคนที่เหนือกว่า แนะนำเหนือกว่าจะไม่ใช่เหนือกว่าด้านเงินทองเหนือกว่าอะไร แต่เป็นคนที่มีความคิดที่แบบว่าสามารถแนะนำคุณได้ผมจะบอกว่าราศีสิงห์ทำไมถึงต้องฟังคนที่เหนือกว่า เหนือกว่าในที่นี้อาจจะไม่ใช่ผมพูดแล้วนะเรื่องเงินทอง คือผมจะบอกว่าถ้าเกิดราศีสิงห์คบนักปราชญ์ จะได้ความเด่นดังได้ความ ก้าวหน้าขึ้นสูงมาก ก็คือคบนักปราชญ์ผมจะบอกว่ามันมีอยู่สองประเภทคือคนพาลกับนักปราชญ์ผมอันนี้เดี๋ยวคุณไปศึกษาเอาเอง คือผมจะบอกว่าคนพาล ก็คือคนที่คบแล้วเจริญลงเรื่อยๆ กับนักปราชญ์คือคนที่คบแล้วร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆจะเลือกฟังจะเลือกคบคนแบบไหนแต่ผมเชื่อนะว่าราศีสิงห์น่าจะคบ พวกบัณฑิตนักปราชญ์นักปราชญ์ในที่นี้จะเป็นคนรวยก็ได้คนที่มั่งมีคนที่ มีอาชีพหรือเป็นคนดีคนที่ ฝ่ายดีอะไรง่ายๆฝ่ายดีผมไม่พูดมากนะแต่ว่าคนที่เป็น คนที่เป็นคนพาลเป็นคนแบบไหน ก็คงน่าจะรู้ดีก็คือคนที่มาตอดชีวิตของคุณให้มันลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเลือกคบคนแบบไหนคุณจะเป็นคนแบบนั้นชาวราศีสิงห์นะครับ ไพ่นี้หมายถึง บอกอะไรได้อีกหมายถึงคนที่เป็นชาวราศีสิงห์มักจะ มีโอกาสไปต่างประเทศ คืออะไรผมจะบอกว่าราศีสิงห์ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เด็กดื้อ เด็กดื้อคืออะไรก็คือแซมสันผมจะบอกว่าไพ่แซมสันเนี่ย หรือ Page of Swords คือผมจะบอกว่ามันมักจะมีปัญหากับผู้ใหญ่มีปัญหากับ พ่อแม่ ถ้าหลายคนมักจะเป็นอย่างนี้สำหรับชาวราศีสิงห์แต่ก็ไม่ใช่พูดทุกคนนะไม่ใช่ทุกคนนะหลายคนมักจะมีปัญหากับพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายเพื่อนฝูง ในตอนเด็กเพราะว่าความคิดที่ไม่เหมือนใครความคิดที่ต้องการก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆถามว่าทำไมถึงมีปัญหาผมจะพูดว่า เพราะเขาเหล่านั้นต้องรู้ด้วยนะเป็นคนพาลหรือเป็นบัณฑิตถ้าเป็นบัณฑิตคุยกันรู้เรื่องก็สามารถไปได้เพราะราศีสิงห์เนี่ย ความคิดที่ไปไกลถ้าพ่อแม่อันนี้ขอพูดตรงๆนะถ้าพ่อแม่ของคุณเป็นคนที่มีความคิดไม่สู้คุณคุณอาจจะทะเลาะกับพ่อแม่ก็ได้สำหรับชาวราศีสิงห์แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณจะไปไกลคุณจะก้าวหน้าให้ได้ต้องการไปเผชิญโลกภายนอกคุณจึงบอกว่าราศีสิงห์หลายคนก็มักจะ ไปดิ้นรนข้างนอกไปต่างประเทศมีชีวิตที่ต้องไปแดนไกลบางคนคุณอาจจะไม่ได้อยู่กับแม่ไม่ได้อยู่กับพ่อไปอาศัยอยู่บ้านญาติบ้านยายไปต่างประเทศไปผจญภัยไกล แล้วได้ภาษาต่างประเทศมาได้อารู้ได้ความรู้ได้สิ่งใหม่ๆได้รู้จักโลกทัศน์กว้างไกลได้พาได้อะไรต่างๆมากมายกลับมาที่ประเทศแล้วคุณก็ได้ความรู้มาจนทำงานทำการได้เป็นใหญ่ในที่สุดนี่ผมไม่พูดมากนะผมพูดพื้นดวงคร่าวๆพอเดี๋ยวจะรำคาญ แล้วไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงอะไรได้อีกที่เกี่ยวข้องกับอดีตที่ผ่านมาผมจะบอกว่าที่อดีตที่ผ่านมานะ เพราะว่าถ้าเกิดผมไม่ได้กินน้ำเนี่ยมันจะรู้สึกปากมันจะแบบคันไปคันมาแล้วมันจะพูดไม่ชัดนะครับผม เพราะว่าผมจะพูดว่า อดีตที่ผ่านมาคุณจะเป็นคนที่ ค่อนข้างจะมีทิฐิในตัวเองเป็นคนที่ดื้อรั้นสูงสำหรับชาวราศีสิงห์ถามว่าดีหรือไม่ดีก็ดีนะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ฟังใครง่ายๆจนกระทั่งไม่โดนคนอื่นหลอกลวงอะไรยังไงเพราะเป็นคนที่มีความมั่นใจดาวอาทิตย์เป็นดาวแรงอยู่แล้วเป็นดาวลำดับหนึ่งเป็นดาวที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงเพราะฉะนั้นไม่ฟังใครง่ายๆหรอกครับจนกว่าคุณจะ เชื่อมั่นจริงๆว่าเขาไว้ใจได้เนี่ยก็เลยเป็นแซมสันไปเนี่ยก็คือแซมสันเป็นเทพองค์หนึ่งนะที่มีผมเป็นพระเพลิงเป็นเทพพระเพลิงเป็นเทพความจริงเป็นยักษ์ของชาวนอร์สเขาอะถ้าที่ผมศึกษามานะผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากหรอกเรื่องเกี่ยวกับแซมสันแต่ว่าเคยอ่านมาถ้ามันอยู่ในไพ่ใบนี้แต่ว่าไพ่ใบเนี้ยก็บ่งบอกถึงว่า ราศีสิงห์เนี่ยจะบอกว่าที่ผ่านมาก็เหนื่อยยากลำบากแล้วก็ค่อนข้างที่ต้องสู้งานบางคนไปอาศัยต่างประเทศแล้วกลับมา ถึงจะร่ำรวยตั้งตัวได้หรือบางคนต้องผ่านชีวิตอะไรมาเยอะเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าถามว่าราศีสิงห์เป็นคนสบายหรือเป็นคนลำบาก ผมจะบอกนะว่าบางคนอาจจะรวยหลายร้อยล้านบางคนอาจจะรวย10 ล้านบางคนยังไงแต่คุณต้องเป็นใหญ่แน่นอนหลายๆคนเพราะฉะนั้นแต่เหนื่อย ดูไพ่ใบที่สองไพ่ใบที่สองมุงบอกถึงว่า ไพ่ใบที่สองมุมบอกถึงว่า ปัจจุบันเป็นอย่างไรปัจจุบันถามว่าผมจะบอกว่าคุณทำอะไรในช่วงเนี้ยคุณต้องรีบทำอย่าปล่อยให้ศัตรูหรือว่าคู่แข่งคว้า โอกาสไปก่อน ถ้าศัตรูหรือคู่แข่งคว้าโอกาสไปก่อนคุณ จะผิดพลาด หรือคุณจะ เสียหายเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าคุณไม่รีบ ที่จะตักตวงผลประโยชน์นี่คือจุดเสียหายเพราะไพ่ใบนี้ผมทำนายตามไพ่เฉยๆ เพราะว่าไพ่ใบนี้หมายถึงต้องรีบต้องคว้าผมจะบอกว่าโอกาสมานะไพ่ใบนี้ไม่ใช่เป็นไพ่เสียนะแต่ผมบอกว่าโอกาสกำลังวิ่งเข้ามาหาคุณให้คุณคว้าให้ทำอย่างเร็วนะครับผม จะบอกว่าโอกาสเป็นของคุณแล้วไพ่ใบนี้หมายถึงว่าถ้าเกิดคุณมี สมมุตินะถ้าคุณลงทุนในหุ้นหรือลงทุนอะไรก็แล้วแต่สารพัดสารเพขอให้คุณเนี่ยรีบคว้าโอกาสให้เร็วที่สุดถ้าคุณเล่นทองคำเล่นหุ้นหรือเล่นอะไรก็แล้วแต่ คว้าโอกาสให้เร็วที่สุด แล้วก็อันนี้คงไม่ต้องบอกนะว่าเล่นแบบไหนนะครับผมเพราะเป็นไพ่ที่ ฟันคว้า ชิงไหวชิงพริบชิงโอกาสและดวงของชาวราศีส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว คุณจะต้องอย่าอึดอัดยืดยาดเพราะดวงของคุณไม่ใช่ดวงที่ค่อยๆรอโอกาส ค่อยๆเหมือนกับตกปลาแล้วรอชิ้น ปลาใหญ่รออะไรอย่างนี้คุณเป็นคนที่ต้องรีบคว้ารีบจับจังหวะรีบคิดให้เร็วที่สุดทำ คิดแบบว่าคุณต้องเร็วอะใช้คำนี้ว่าคุณต้องเร็วคุณช้าไม่ได้ ไพ่ใบนี้ก็คือ อนาคตผมจะบอกว่าอนาคตของคุณคุณมีโอกาส มากเพราะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่ศักยภาพที่คุณมีเต็มเปี่ยมเต็มพอเตรียมพร้อม ผมจะบอกไพ่ใบนี้ผมจะอธิบายบางอย่างอนาคตผมพูดไม่นานนะคือผมจะบอกว่า ไพ่เนี่ยมันบ่งบอกถึงว่าแม้แต่ที่ที่ไม่มีอะไรเลยคุณก็สามารถทำให้มันมีได้เพราะฉะนั้นอนาคตหมายถึงว่าโอกาสบางทีบางคนที่ยังไม่ได้ไปต่างประเทศคุณอาจจะมี การเตรียมพร้อมไปต่างประเทศก็ได้สำหรับหลายๆคนถ้าเกิดใครที่เป็นวัยรุ่นใครที่เป็นอาจจะแก่แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ คือคุณจะมีสิทธิ์ได้ไปต่างประเทศหรือมีสิทธิ์ได้ไป สร้างหลักปักฐานที่ไหนสักที่หนึ่ง นะครับผมที่เป็นแดนไกลหรือว่าจะบางคนอาจจะบอกอ้าวเขาไม่ได้ไปต่างประเทศนี่หว่าผมจะบอกว่าบางทีคุณอาจจะได้ไปต่างจังหวัดหรือไปตั้งสร้างบ้านที่อื่นก็ได้และที่ที่คุณไปตั้งหลักปักฐานอาจจะไม่มีอะไรเลยนะแต่คุณจะทำให้มันมีคุณจะไปเนรมิตให้มันมีอะไรต่างๆถ้าคุณจะไปเริ่มต้นทำธุรกิจก็ได้ นะครับผมจากที่ที่ไม่มีอะไรเพราะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วธุรกิจของคุณจะสามารถเติบโตได้หลายส่วนหลายเท่าหลายอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันจะสามารถ เนี่ยธุรกิจของคุณจะเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วจากที่ไม่มีอะไรเลยบางคนอาจจะทิ้งขี้ไว้ให้คุณก็ได้สำหรับที่คนที่โกงคุณเช่นพี่น้องของคุณอาจจะ ทิ้ง บ้านไว้ให้คุณทิ้งธุรกิจที่เน่าๆไว้ให้คุณแต่คุณก็ทำให้มันเจริญเติบโตงอกเงยมากขึ้นนะครับผมอย่างที่เขาต้องกลับมาอิจฉาคุณเลยนะครับ เพราะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วส่วนชาวราศีสิงห์นี่คืออนาคตนะส่วนไพ่ใบนี้คือผมจะบอกว่าสรุปคือผมจะบอกว่าไพ่ใบนี้ราศีสิงห์ไพ่ใบนี้คือนักท่องเที่ยวตัวยง จะบอกว่าดวงของคุณเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เป็นคนชอบเดินทางหรือถ้าไม่ได้ชอบเดินทางก็ต้องมีโอกาสที่ต้องเดินทางไปนู่นไปนั่นไปนี่ไม่ค่อยอยู่ติดที่เท่าไหร่หรอกเพราะเห็นไหมเป็นไพ่ของการแบกเป้สะพายเดินทางไปไหนมาไหน สะพายเนี่ยเห็นป่ะแบกอ่ะคงเห็นนะ เพราะฉะนั้นถามว่าก็คุณจะต้องมีโอกาสได้เดินทางไปนู่นมาไหนมานี่ ไม่ค่อยได้อยู่ติดที่เท่าไหร่หรอกและอย่างหนึ่งคือการเดินทางของคุณบางทีอาจจะเป็นการไปทำงานไปทำอะไรหรือว่าไปเที่ยวก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวหรอกต้องไปทำงานไปทำอะไรหรือบางทีไปตั้งต้นใช้ชีวิตไปทำอะไรต่างๆอย่างนี้ นะครับผม ก็ไพ่ใบนี้คือไพ่ของการเดินทางชีวิตยุ่งอยู่กับการเดินทางจะมีสิทธิ์จะต้องเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ วันนี้ไม่พูดมากเดี๋ยวหาว่าพูดมากอีกนะครับผมก็อาจจะแรงไปหน่อยนะวันนี้ก็ ขอโทษโปรดอภัยนะครับผมก็วันนี้ ไม่มีน้ำด้วยผมก็เลยต้องรีบพูดจบไปสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีสิงห์ในเดือน สิงหาคมคศ 2565 แต่เพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับผมไลน์ดีจำไว้นะครับว่าไลน์ดี tharush256 หรือใครที่ จะมาทาง Line OR ผมมี Line OR นะครับผม Line OR Line ก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ก็ลิงก์ Line OR กดแค่ลิงก์เข้ามาก็เข้ามาได้เลยกดติดตามได้นะครับผม Line OR ผมจะมีของมงคลของศักดิ์สิทธิ์ของที่เป็นของเกจิอาจารย์แล้วก็ของที่ผมผลิตขึ้นมาเองที่หาไม่ได้ที่ไหนเป็นของสวยงามมากขอรูปขออะไรให้เกิดอยากจะ สั่งของวัตถุมงคลจากผม นะครับผมก็หรือยังไงถ้าเกิดผมได้จำนวนผู้ติดตามเยอะมากแล้วผมอาจจะส่งรูปส่งอะไรไปในอยู่ในไทม์ไลน์หรืออยู่ในLine OR ให้เพื่อจะเลือกกันหรือว่าเพื่อที่จะติดตามซื้อวัตถุมงคลอะไรกันแต่ตอนนี้ยังไม่ยิงไปนะครับพวกของอะไรพวกนี้เพราะยังไม่คิดจะยิงไปก็ยิงภาพยิงอะไรไปก็ถ้าเกิดรวบรวมได้จำนวนหนึ่งเมื่อไหร่ก็อาจจะยิงไปนะครับก็ฝากกดติดตามกดอะไรใน Line OR ที่ทิ้งไว้ลิงก์ด้านล่างนะครับผมและส่วนใครที่ต้องการดูลายมือดูไพ่ซีทาง Line OR ก็ได้นะครับผมก็ทักเข้ามา Line OR นะครับผมก็กดเข้ามาติดตามหรือเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้ถ้าส่วน ช่องทางหลักนะครับผมก็ยังทาง Line ID tharush256 เหมือนเดิม ก็ติดต่อทักเข้ามาได้นะครับผมลายมือพี่ซีรับแค่จำนวนจำกัด3คนต่อวัน เท่านั้นนะครับผมก็ทักเข้ามาได้3คนต่อวันจำกัดถ้าเกินกว่านั้นขออนุญาตปัดคิวเป็นวันอื่นไปนะครับผมก็แต่จะดูให้กับทุกคนแน่นอนก็รับจำกัด3คนต่อวันก็ไม่ดูมากนะครับ3คนต่อวันก็ลายมือพี่สี่จะดูอย่างไรนึงจะดูทั้งสองอย่างก็ได้ก็ที่ทางไลน์นะครับผมหรือ Line OR นะครับผมแล้วแต่ท่านจะสะดวกแบบไหนแต่ทางหลักก็เป็นทางไลน์นะครับผม ก็แต่ตอนนี้มีทางเพิ่มขึ้นมาก็คือ Line OR นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ แต่ดูกับทุกคนไม่ว่าจะยังไงก็แต่จะจองคิวหรืออะไรยังไงถ้าเกิดเกินกว่า3คนต่อวันก็อาจจะต้องจองหน่อย ก็มีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานมีลายมือพี่ซีโงเ่เฮงตัวเลขแบบ VIP ที่สำนักงานหลายคนก็มาดูกับผมพัฒนาชีวิตไปหลายคนบ้างแล้วไม่ว่าเป็นศิลปินดารา หรือว่าจะเป็นคนใหญ่คนโตมากมายก็มาดูกับผมหรือคนที่มีหนี้คนที่ระดับแบบว่าที่ต้องการพัฒนาตัวเองก็ตอนนี้พัฒนาตัวเองไปหลายคนมากแล้วที่ VIP สำนักงานหรือจะเป็นแบบธรรมดาที่สำนักงานลายมือพี่ซีจังหวัดที่1ชั่วโมงครึ่งนะครับผมก็วันนี้ลาท่านเพียงเท่านี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจเยอะๆนะครับผมเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe นะครับผมกดกระดิ่ง ก็วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ก็เชื่อมั่นในการทำสิ่งดีๆในวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในอนาคตของวันข้างหน้าแน่นอนวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ